สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกและเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไป หมุน เออ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองและสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองและสามสี่ ผมแตงค่ะ ผมจะปล่อยหวานแตงค่ะเจ็ดแปดนะปุ๊บอันนี้ก็แล้วค่ะเจ็ดแปดให้มันหนึ่งเออ
เจ็ดแปด
ให้มันหนึ่ง เจ็ดแปดและหนึ่งและหนึ่งสอง สอง สามสาม มันสีสูงเฉียวหน่อยสาม สี่วางลงแบบมันสี่เออเป็นห้า ห้าแล้วก็ย่อหกย่อหก เจ็ดย่อหกเจ็ดอ่ะอย่างนี้กัน พักเจ็ดแปดและหนึ่งสอง สามสี่หมุนห้าห้าย่อหกหก เจ็ดเจ็ดอ่ะแปดเดี๋ยวก่อน ถ้าอยู่ไปได้ก่อนพยายามมาตั้งข้างนี้เลยอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ด หนูเอาลงไปดิ ตึ๊ด ตึ๊ด เจ็ด ห้า สี่ ห้า หกสี่ห้า หกเออเจ็ดไปตอนไหนสองแปด แปด หนึ่ง เดี๋ยวคือมันเป็นปึ่งปึ่งนี่ไง เออมันเป็นไรแค่นั้น ใช่มันเอาไปไหลไปดิ ไหลไปแล้วจะหกไปเลย ยี่สิบหกไปเลยเนี่ย ไอเอาเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ขาบอก
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกขาเมื่อกี้กูทำแล้วมึงไม่ทำเหมือนกัน
ห้าหก เจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถอยแปด หนึ่งให้ก่อน ตึ๊บตึ๊บถอยตึ๊บ เออตึ๊บแปดหนึ่ง สองและสาม สองและเออ และสองและสามส งอสี่สไลด์ด้วยงอสี่
สี่
สี่ปุ๊บยกห้ายกห้ามือเข้ามา
มือเข้ามา
ห้าวางและ
วางและ
เออ เราเอาความขามือลงตอนห้าวางนี่เราจะเป็น หก
หก
ถ้าทำเร็วไม่เป็น
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คือมันเป็นพัน เออไม่แต่ไม่ได้เป็นปึ้ง ลงขึ้น
ปึ้ง
ไว้ลงขึ้น
ไว้
ไว้ลงขึ้น ไว้ลงขึ้น เป็นห้าและหก
สี่
ห้าและหก และ ถอยหก
ถอยหก
เออนี่ เออ สี่ห้าและหก ไม้ลงขึ้น
ไม้
ลง
ลง
ขึ้นอ่ะสาม
สาม
สี่ ห้า และ หก เจ็ดแปดและหนึ่ง
เจ็ดแปดและ
เออและหนึ่ง
หนึ่ง
เออไปสาม ไปสาม สี่และ
สี่และ
ห้าวางหก
วางหก
ก้มเจ็ดพร้อมหักเข่านิดหน่อย
ก้มเจ็ดแล้ววางขานิดหน่อย
อ้าแปด
อ้าแปด
อ่ะ แล้วก็อ้าแปดครั้งหนึ่งแปดหนึ่งเก็บสองแปดหนึ่ง
เก็บสอง
เออเก็บสองขึ้นสามสี่
สามสี่
เดินห้าหกเจ็ดแปด
จบยังจบแล้ว ดีใจด้วย
สามสี่ห้าและหก เอาใหม่ห้าและหกไม่ใช่นี่คือห้าห้าและหกเออห้าและหกเออห้า สามสี่ห้าและหกเออไปมาก็ไปตามกันเนาะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดแปดและ และนะและหนึ่ง เจ็ดแปดและหนึ่งสองไปสามสามสี่และ
และ
ห้า
วางหกก้มเจ็ดแปด เราคุ้มขาลง
เดี๋ยวก่อนนะ หัวขาตอนเจ็ดไง
เออ
เจ็ดแปดเจ็ดแปด หนึ่งสอง
สาม
สี่เดินห้าหกเจ็ดแปดแล้ว ห้า
สองสามสี่ไปห้า
หกหมุนเจ็ดแปดก้มหนึ่งสองและสามสี่ไปห้าหกมาเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดหนึ่งสองและสามสี่ห้าและหกไปเจ็ดแปดและหนึ่งสองไปสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เดินห้าหกเจ็ดแปดสี่ฟึง สี่ห้าเจ็ดแปดก้มหนึ่งสองและสามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวหนึ่งสองมาเฉียงมาแบบยืดลงเออหมุนเจ็ดแปดหนึ่งสอง สามสี่ห้าอย่าพึ่งดิหนึ่งสองมาตรงๆมาตรงๆไป
ก็ไปเรื่องไหลวะนาถุย หนึ่งสอง
มาตรงๆไป
สามสี่เขาไม่ได้ไปอ่ะ
ไปสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าย่อหกเจ็ดแปดหนึ่งสองและสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เล่นห้าหกเจ็ดแปด แพ้สี่ไปสามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง สี่เจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกล็อกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองและสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองไปสามสี่และห้าหกเจ็ด
เราทำไงนะ
จะบุ้งอีก